สวัสดีค่ะตัวเองเวลากรอกน้ำให้บูช่วยเหรอยกน้ำให้บู กดนะ
กรอกน้ำ
กดไลค์กดแชร์ให้ลุงนี้ด้วยนะคะมีกำลังใจให้ลุงนี้ด้วย
โอ้ยพูดช้าๆหน่อย
บ๊ายบาย
เอามาเปิดฝาออกมา โอเค เปิดเปิดน้ำ เปิดน้ำ
นั่นไง
เอาน้องมินจับไว้นะน้ำไหลนะครับเอาปล่อยอย่าให้หกนะ จับไว้จับไว้อย่าให้หกเอ่อ เอาน้ำจากเครื่องกรองน้ำ เนี่ย เอาน้ำจากเครื่องกรองน้ำไปไว้หุงข้าวไปไว้ทำกับข้าว ใช่ไหมจ๊ะ เมื่อกี้กรอกไปได้แล้วหนึ่งกระติกแล้ว กระติกที่สอง เนี่ย นี่นี่นี่กำลังกรอกอ๋อเอาน้ำเอาน้ำอยู่นี่น้ำ เห็นไหม
ไป
ปล่อยทำไม เอาจับเอาเอาเอาค้างไว้อย่างนี้เออมันจะได้ไม่หก
สวัสดีค่ะตัวเองมา
โอ้น้ำไหลนี่น้ำไหลใส่ โอ้น้ำสะอาดน้ำสะอาดใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมน้ำสะอาดใช่ไหมจ๊ะ ใช่เปล่า น้ำสะอาดไหม
นี่ค่ะ
เฮ้ยไม่สะอาดแล้วจะไปติดตัวกรองทำไม
เอา
น้ำสะอาดไหม
ค่ะ พอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
อุ้ยเต็มแล้วเต็มแล้วเอาปิดฝาเอา เอาฝาปิดไว้ หมุนไปทางด้านขวา เต็มแล้วค่ะ
นี่เหรอ
เออนั่นแหละหมุนหมุนแรงๆเลยหมุนเต็มที่เดี๋ยวเอาขึ้นเอาน้องมินจับปลายนี้ เดี๋ยวนะเอาเอาช่วยกันลาก ไปลากไป เอาลากไป
จะได้
ลากไปเดี๋ยวเจ๊เปิดประตูให้ปูหน่อยเร็วเปิดประตูหน่อยเปิดประตู เปิดประตูเอาลาก อืม ลากมา
วางตก
ลากมา โอเคเอาเดี๋ยวไปให้มีหนึ่งนะคะเอาเริ่ม
สวัสดีค่ะวันนี้ก็กำลังใจทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะบ๊ายบาย
พูดฟังไม่รู้เรื่อง
บ๊ายบาย